ทำความสะอาดด้ามชงกาแฟทุกวันหรือเปล่า ที่ร้านต้องสะอาดแบบนี้เท่านั้น ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงไม่ไหวเหมือนกัน ใครที่ไม่เคยทำลองดูคลิปนี้นะคะอ๋อแล้วเราแช่ shower screen หรือว่าตะแกรงหัวชงด้วยมันเรียกแบบนั้นหรือเปล่า shower screen ที่แกะออกมาจากเครื่องนะคะ ก็จะแช่ลงไปในน้ำยาทำความสะอาดค่ะทุกคน แช่ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีก็ขัดนิดนึงก็ออกมาสะอาดเหมือนใหม่แล้วนะคะ เราจะทำหลังจากปิดร้านทุกวัน แล้วก็ยังจะ back flush นะคะ เครื่องชงด้วยก็คือล้างเครื่องชงด้วยนะคะ อันนี้เราแช่ด้ามชงในน้ำยา การทำน้ำยาก็คือเอาน้ำร้อนผสมกับผงทำความสะอาดเครื่องชงนะคะ แช่ไว้ ห้า นาที สิบ นาที แล้วก็ขัดออกแบบนี้นิดเดียวนะคราบกาแฟน้ำมันกาแฟหรือว่าคราบดำๆที่มันติดอยู่จะออกไปหายหมดเลยทุกคน ที่สำคัญคือไอ้ตรงทางน้ำออกเนี่ย ถ้าไม่แช่จะ clean ออกยากมากๆค่ะ เราจะ clean ตัวด้ามชงนะคะ แล้วก็ clean basket ด้วยซึ่งบาสเกตก็แกะออกมาออกจากกันนะคะ แล้วก็แช่น้ำยานะคะ แช่มาจนถึงแค่ตรงเกือบจะถึงด้ามนะทุกคน ตรงที่เป็นด้ามไม่ต้องแช่นะ ขัดออกมานะคะ ก็คือจะเหมือนได้อันใหม่กลับมาแบบนี้เลยทุกคนก็คือแกะออกจากกันนะ แล้วก็มาขัดขัดขัด อันนี้คืออันที่ยังไม่ได้ขัด พอขัดแล้วมันก็จะเหมือนได้อันใหม่นั่นแหละ ซึ่งเคยไปทำร้านที่ด้ามชงสกปรกแบบสุดๆ เป็นคือดำอะมุกไม่กินกาแฟร้านนั้นเลยอะกลัว เวลาไปทำงานร้านไหนปกตินะคะ คลิกเลยก็คือจะแกะด้ามชงออกมาดูก่อน